โรคมือเท้าปากนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทโรไวรัสและคอกซากิไวรัสค่ะ โดยพบได้ตั้งแต่เด็กอายุ 10 ปีลงมานะคะ แต่ถ้ามีการติดเชื้อในเด็กเล็กหรือว่าเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี มักจะมีอาการรุนแรงมากกว่าเด็กโตค่ะ หลังจากที่ได้รับเชื้อมา 3-6 วันนะคะ ก็จะเริ่มมีไข้ต่ำๆค่ะ อ่อนเพลียนะคะ ถัดไปอีกประมาณ 1-2 วัน ก็จะเริ่มมีตุ่มหรือมีแผลที่บริเวณรอบริมฝีปากนะคะ แล้วก็ข้างในช่องปาก เช่น บริเวณกระพุ้งแก้ม เหงือก หรือที่ลิ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยตุ่มน้ำที่เป็นตุ่มน้ำใสอาจจะแตกออก แล้วก็เป็นแผลทำให้เจ็บได้ค่ะ อันนี้เป็นรูปลักษณะผื่นของโรคมือเท้าปากนะคะ อย่างรูปแรกอันนี้ก็จะเป็นผื่นที่บริเวณรอบๆริมฝีปากค่ะ รูปถัดมาก็จะเป็นผื่นข้างในช่องปากนะคะ ก็คือในภาพเนี่ยก็จะมีผื่นที่บริเวณเพดานอ่อน แล้วก็มีที่บริเวณลิ้นค่ะ ถ้ามีผื่นเยอะมากเนี่ยก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่ยอมรับประทานน้ำหรือว่าอาหารนะคะ ถัดมาก็จะเป็นผื่นที่บริเวณฝ่ามือแล้วก็ฝ่าเท้าค่ะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเรียกโรคนี้ว่ามือเท้าปากค่ะ โดยอาการดังกล่าวข้างต้นที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็จะสามารถหายได้เองค่ะ ภายใน 7-10 วันค่ะ ส่วนภาวะแทรกซ้อนรุนแรงที่สามารถพบได้นะคะ เช่น ทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบ สมองอักเสบ หรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะ ซึ่งภาวะแทรกซ้อนรุนแรงดังกล่าวนะคะ มักจะเกิดจากการติดเชื้อเอนเทโรไวรัส 71 ค่ะ ส่วนอาการสำคัญที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ เช่น ไข้สูง ซึม ไม่ยอมรับประทานน้ำหรืออาหารนะคะ อาเจียน เดินเซ หายใจหอบเหนื่อย ชักกระตุกนะคะ ถ้ามีอาการดังกล่าวข้างต้นนะคะ ให้รีบนำมาโรงพยาบาลทันทีค่ะ โรคมือเท้าปากนะคะ ติดต่อกันได้ 2 ช่องทางหลักๆค่ะ ช่องทางแรกก็คือการสัมผัสโดยตรงนะคะ เช่นการไอจามรดกันนะคะ ก็ทำให้สามารถได้รับเชื้อนะคะ หรือการสัมผัสกับสารคัดหลั่ง เช่น น้ำมูก น้ำลาย หรืออุจจาระของผู้ป่วยนะคะ ก็จะทำให้ได้รับเชื้อเหมือนกันค่ะ ส่วนการสัมผัสทางอ้อมนะคะ เช่น การสัมผัสกับของใช้ส่วนตัว หรือว่าเป็นของเล่นของเด็กที่เป็นมือเท้าปากนะคะ ก็จะทำให้ได้รับเชื้อมือเท้าปากเช่นกันค่ะ ในปัจจุบันยังไม่มีการรักษาที่จำเพาะนะคะ ส่วนใหญ่เป็นการรักษาตามอาการค่ะ เช่น ถ้ามีไข้ก็ให้กินยาลดไข้นะคะ แต่ในปัจจุบันนะคะมีวัคซีนที่สามารถที่จะป้องกันโรคมือเท้าปาก เฉพาะเชื้อเอนเทอโรไวรัส 71 ค่ะ ซึ่งเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง เช่นทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ หรือทำให้เกิดสมองอักเสบค่ะ โดยวัคซีนชนิดนี้เป็นวัคซีนเชื้อตายค่ะ ประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อเอนเทอโรไวรัส 71 จะสูงถึง 97.3% เลยค่ะ ส่วนประสิทธิภาพในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนดังที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ สูงถึง 100% ค่ะ วัคซีนสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ 6 เดือนนะคะ จนถึงอายุไม่เกิน 6 ปีค่ะ ฉีด 2 เข็มนะคะ ห่างกัน 4 สัปดาห์ค่ะ ไม่ต้องมีการฉีดกระตุ้นนะคะ โดยเด็กที่เป็นมือเท้าปากแล้วก็ยังสามารถที่จะมาฉีดวัคซีนได้ค่ะ ข้อจำกัดเดียวของวัคซีนชนิดนี้นะคะ ก็คือสามารถป้องกันโรคมือเท้าปากเฉพาะเชื้อเอนเทอโรไวรัส 71 เท่านั้นค่ะ ไม่สามารถป้องกันเชื้อในสายพันธุ์อื่นได้นะคะ วิธีป้องกันโรคมือเท้าปากนอกจากวัคซีนดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ ก็ยังมีวิธีอื่นๆนะคะ เช่น ก่อนและหลังรับประทานอาหารนะคะ ก็อย่าลืมล้างมือค่ะ หรือหลังจากที่เราเข้าห้องน้ำแล้วนะคะ ก็อย่าลืมล้างมือด้วยสบู่นะคะ เพราะว่าเชื้อมือเท้าปากเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสที่แข็งแรงมากเลยค่ะ ไม่สามารถฆ่าตายด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ หรือเวลาเรารับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนะคะ ก็อย่าลืมใช้ช้อนกลางค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกันนะคะ เช่นชาม ช้อน แก้ว หรือว่าจะเป็นพวกผ้าเช็ดตัวหรือผ้าขนหนูต่างๆค่ะ 3 เทคนิคที่ยังสามารถใช้ในการป้องกันได้ทุกโรคนะคะ ก็คือกินร้อนช้อนกลางและล้างมือค่ะ